ท่านผู้ชมครับมาชมคู่ต่อไปนี้นะครับ ฝ่ายแดงคือรักนิรันดร์นะครับหมู่รันสารคามเป็นแชมป์กีฬาแห่งชาติปี 55 นะครับแชมป์เหรียญทองวันนี้พบกับสายชล อ.อ้วนสุวรรณนะครับอดีตแชมป์ของราชดำเนินคู่นี้ต่อยกัน 6 ยกในน้ำหนัก 118 ปอนด์ครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณครับผอ.นิพนธ์วิชัยรัตน์ครับผู้อำนวยการสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะครับขอขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดเนตรณัชพรทาเวลครับบริการให้เช่ารถบัส 0818264623 ขอขอบคุณคุณสิทธิชัยทองปีนะครับบริษัทดีสิทธิชัยกู๊ดแฮร์จำกัดแชมพูและครีมนวดผมกู๊ดแฮร์ครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับมาดูว่ารักนิรันดร์นี่เป็นลูกศิษย์ของหมวดรันสารคามนะครับ เป็นมวยที่ เป็นแชมป์กีฬาแห่งชาติเมื่อปี 55 นะครับปกตินี่หมวดรันสารคามนี่จะสร้างมวยไทยแต่ว่านักมวยรายนี้ชอบมวยสากลนะครับ ก็เลยมาต่อยมวยสากลในนามของ วันทรงชัยนะครับ มหากุศล M150 ถล่มบัลลังก์โลก ฝ่ายน้ำเงินก็อดีตแชมป์ของราชดำเนินก็คือสายชล อ.อ้วนสุวรรณนะครับ
ครับรักนิรันดร์นี่ชกมวยอาชีพมาแล้ว3ครั้งนะครับก็ชนะทั้ง3ครั้งเป็นการน็อกเอาท์2ครั้งนะครับ เป็นมวยของร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพลนะครับเป็นประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานซึ่งโอ้โหให้ความรักและเอ็นดูนักมวยอย่างมากเลยนะครับพี่หมิง
โอ้ตอนนี้ต้องยอมรับ ในเรื่องน้ำใจนี่แกมีให้กับทุกคนว่างั้นเถอะ
แล้วก็ความสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยการจัดมวยไทยในทั่วภาคอีสานเลยนะครับสำหรับหมวดรันสารคาม
ฮะ ทั่วเยอะ มาดูอีกหน่อยก็ มวยก็มาเข้าในรายการศึกวันทรงชัย ทยอยเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ก็มวยลูกศิษย์ของแกรายหนึ่งนะครับที่กำลังทำท่าฮอตฮอตอยู่อ่ะชูเจริญนะครับหมวดรันสารคาม
ชูเจริญชูเจริญ
รูปหล่อด้วยนะครับรูปร่างดีมากเลยทีเดียว อ้าวมาดูรักนิรันดร์นะครับวันนี้ชกกับสายชนน้ำเงิน
สายชนนี่โอ้โหประสบการณ์สูงนะครับ ต่อยมาเยอะครับคือกระดูกชั่วโมงบินมวยสากลน่ะ
เหนือกว่า
สายชนเหนือกว่าเยอะเลย
เยอะเยอะเยอะ
ต่อยมาเยอะกว่าแต่รักนิรันดร์นั้นได้ลูกสดลูกหนุ่มแล้วก็แข็งแรง
ซ้อมถึงซ้อมถึงซ้อมถึงใจถึงฝ่ายไล่อดีตแชมป์ด้วย อ้าว ยังไล่ไม่จนนะครับยกนี้ยกแรก โอ้โหสวนมาตลอด วันนี้ทั้ง M150 แล้วก็แฟนมวยชาวไทยพรุ่งนี้นะครับที่ราชดำเนินวันทรงชัยกับส.สมหมาย มาดูว่าแสงมณีนะครับ จะต่อยกับทาง นักมวยของอังมอนะครับจอมพิชิตแล้วก็มีทักษิณเล็กนะครับจะเจอกับทางอีกตัวหนึ่ง
จอมพิชิต ใช่ครับ
เพชรอู่ทอง
ก็แก้มือกันครับผู้รองวันนั้นพลิกล็อกครับพี่หมิง ต่อยเปี้ยงเดียวตีลังกาเลย
ไปเลยไปเลย ไปเลย
โอ้ครับไม่น่าเชื่อ
มาดูว่าจอมพิชิตพรุ่งนี้นะครับชกกับแสงมณี พรุ่งนี้ก็โปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยพร้อมทั้งโปรโมเตอร์ส.สมหมายนะครับ โอ้โห เอาหมดยกก่อน
แรกเลยนะครับโอ้โหครับสายชน ยิงหมัดติดต่อกัน 2-3 หมัดครับรักนิรันดร์ก็ไม่ลดละครับใช้ความสดแรกครับนี่แหละครับ ศิษย์เอกของหมวดรันสารคามวันนี้ให้กำลังใจอยู่ที่ บ้านครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ ทำมวยแล้วก็ มีชื่อเสียงหลายคนเลยนะครับตอนนี้ทั้งชูเจริญแล้วก็ดาวรุ่งขึ้นมามากมายเลยนะครับ เรียกว่าเป็นค่ายมวยที่น่าจับตามองมากครับดาบรันสารคามพศนี้ครับ วันนี้มาลุ้นรักนิรันดร์ เจอกับสายชนเอา เดินหน้าครับ ใช้ความหนุ่มและก็สดกว่าครับเข้าสู้ อายุแค่22ปีครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงิน35ปีแล้วครับ อายุโอ้โหห่างกัน1รอบครับ1รอบไป1ปี แต่ขึ้นบนเวทีแล้วทุกอย่างเท่ากันหมดครับดูว่าโอกาสของรักนิรันดร์ จะเป็นยังไงครับทางคุณปริยากร รัศสุบรรณครับก็ให้โอกาสนะครับสร้างสายเลือดใหม่ขุนพลรุ่นใหม่นะครับ ตอบโต้เจ็บๆครับสายชน
เวลานี้ ในเรื่องการสร้างมวยสากลเนี่ยคุณนนท์นะพูดถึงว่าไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายครับ
ไม่ง่ายเลยทีเดียวเพราะว่าหนึ่งต้นทุน แล้วต้องหาประธานด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็คือไม่เก็บตังค์ คือไม่เก็บค่าผ่านประตูแต่ถ้าเป็นต่างประเทศญี่ปุ่นหรือว่าอเมริกาอะไรพวกนี้พอขึ้นรายการนี่ตั๋วพรึบขายเกลี้ยง
ใช่ครับ ฟิลิปปินส์ก็เก็บตังค์ครับพี่หมิง
ใช่
ฟิลิปปินส์อินโดเก็บตังค์ครับ มีแต่บ้านเราชมฟรีน่าจะเป็นประเทศเดียวนะครับ
ไม่เวลานี้ คิดไปคิดมาโปรโมเตอร์มึนนะมึนนะ
ครับ
มึนเลยทีเดียว
บนเวทียก2นะครับ เพราะว่า3คู่ที่ผ่านมานี่จบอย่างรวดเร็วแล้วครับ โอ้โหวันนี้มวยแต่ละคนนี่ดุดันมาก
พูดแต่ว่าตอนนี้นะครับ นอกเหนือจากมวยสากลแล้วก็ชุดเล็กๆนะครับของโปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยรัตนสุบรรณเนี่ย ก็ได้จัดมวยเล็กๆขึ้นมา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 นี่ เรียงเป็นหน้ากระดานเลยนะครับดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกตัวเลยทีเดียวเรามาติดตามนะครับแต่ว่ามาดูคู่นี้ระหว่างรักนิรันดร์ฝ่ายแดงลูกศิษย์ของหมวดรันสารคามนะครับกับสายชนออู้สวรรณอดีตแชมป์ของราชดำเนินในน้ำหนัก118นะครับ
ครับพี่หมิงก็มีคนหนึ่งฮะที่กำลังฮอตเลยมวยไทยพิชิตชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมซ้ายนับขวาน็อกฮะ
ฮะ โอ้โอ้นี่
ก็ตอนนี้กำลังเล็งๆอยู่ฮะ ดูว่าจะเป็นยังไงฮะถ้ามีโอกาสกลับมาชกมวยอาชีพแบบนี้พี่หมิงนะเพราะมีเสน่ห์จุดขายมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
โอ้โห ต่อยทีเดียวหันหลังเลยนะ
หันหลังเลย
ต่อยหันหลังปุ๊บลงไปปุ๊บหันหลังเลย
เหมือนสำราญสากเมืองสุรินทร์ในอดีตครับ
สมัยก่อน
มวยแบบนี้หายากเลยนะครับซ้ายนับขวาน็อก ช่วงท้ายครับ
โอ้ยหมวดรันก็โดนเหมือนกันครับนิรันดร์
โดนไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะกูนี้นะวัดชั้นไปเลยครับ
นี่เลยครับมาดูภาพ ของยกที่ผ่านมานะครับรักนิรันดร์กับสายชน แม่พูดว่าพรหมเตอร์มหาชนนะครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณนี่ในช่วงนั้นนะคุณอดีนะ
ครับ
สร้างมวยสากลขึ้นมาโอ้เป็นทิวเลยอ่ะ
ก็ ควบคู่ทั้งมวยไทยแถวหน้านะครับตำนานนักชกไทยมากมายด้วยกันแล้วก็ยังมีแชมเปี้ยนโลกครับ
ใช่ อย่างดังๆเนี่ยแสนสองเพลินจิตเป็นไง
ครับ
โอ้โหยอดสนั่นนี่ไปลุยถึงอเมริกาเลยนะ นี่
เนี่ยได้แชมป์โลกยังต่างประเทศก็มีนะครับป้องกันแชมป์หลายครั้งก็มี ก็เป็นผลงานที่ต่อเนื่องมาโดยตลอดจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ
นี่แหละครับยุคปัจจุบันนี้ก็มีชุดใหม่ๆเยอะนะชุดใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเก็บเข้าประตูได้เยอะตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยทีเดียวแล้วก็มีพรุ่งนี้ด้วยนะพรุ่งนี้ก็มีอีกนี่แสงมณี
ครับ
จะต่อยกับจอมพิชิต ศึกวันทรงชัยสอสมหมาย นี่
เวทีราชดำเนินนะครับศึกใหญ่ ก็แฟนมวยติดตามชมก็ได้ พร้อมกับบนเวทีมานี่ขนาดนักมวยไทย เจอกันเองครับ รักนิรันดร์กับสายชน
มวยไทยโดยมากเจอกันเองนี่มักจะไม่ค่อยกลัวนะเดินมาก็มีโต้เดินมาก็มีเถียง
ใช่ครับก็ต่อยแบบวัดดวงเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับบริษัทขจรเกียรติกาแฟจำกัดโดยคุณอเนกจิตขจรเกียรติครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยบริษัทแสงไทยเมดิคอนจำกัดครับโรงงานผลิตอุปกรณ์มวยวันทรงชัยและเอสวันบริษัทจิรภาเซรามิกจำกัดบริษัทเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจี้รอยัลดีจำกัดแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทางด้าน ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนตรณัชพรทราเวลจำกัดครับบริการให้เช่ารถบัสติดต่อ 0818264623 ครับ
เอาไม่ลงเอาไม่อยู่นะครับ
ครับรักนิรันดร์แดงนะครับสายชนน้ำเงิน ครับนิรันดร์เป็นฝ่ายเดินมาวงในยังทำอะไรไม่ถนัด ต้องดึงตัวออกมาสักก้าวหนึ่งแล้วต่อยนั่นครับ ต่อยลำตัว หลอกจะต่อยขวาแล้วตัด ต่อยซ้ายตัดลำตัวครับสายชน ดักขวาครับ
แกก็จั่วลงไปเยอะเหมือนกันนะรักนิรันดร์เนี่ยพอจั่วลงมากๆเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน
โดนหลอกล่อกับสายชนกระดูกชั่วโมงบินนั้นเหนือกว่าเลยนะครับ วันนี้จะเสียเปรียบก็ตรงที่สภาพร่างกายครับความสด แล้วก็ช่วงหลังรักนิรันดร์ก็ฟอร์มดีขึ้นมานะครับ หลังจากที่เข้ามาต่อยในสายของศึกวันทรงชัย3ไฟต์รวดเลยนะครับ แล้วก็ชนะรวดครับในการชนะน็อก2ครั้ง วันนี้เป็นครั้งที่4นะครับ
กำลังจะหมดยกนะครับมาโชว์สักชุดหนึ่งครับหมดยก
ดูภาพช้านะครับ ยกที่ผ่านมารักนิรันดร์เป็นฝ่ายเปิดเกมตลอดครับ ต่อยแบบบู๊ดุดัน โชว์หมัดชุดครับ ส่วนสายชนก็ ใช้ประสบการณ์ช่วย ดักต่อยได้อย่าง สวยงามเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยครับซ้ายของสายชน ดูยับใกล้ๆครับ แล้วก็พยายามที่จะรวมหมัดเข้าใส่
ยกที่ 4 แล้วนะครับ นักมวยไทยสู้กันเทวา รักนิรันดร์ครับกับสายชน ก็ต้อง โชว์ฟอร์มให้สวยงามนะครับผู้ชนะนี่มีโอกาส เจอกับนักมวยต่างชาติก้าวขึ้นไปเป็นระดับแชมเปี้ยนได้นะครับ ว่าต่อยลำตัวอุ้ยจิ้มขวาสวยครับ รักนิรันดร์
แลกกันเลยนะครับ วันพิเศษก็ยังมีเหมือนเดิมครับในห้างเสือ11ตัวครับในห้างเชิดชัยเอื้องบุญยนันท์ คุณอมรินทร์พรประธานครับพร้อมที่จะแจกกับนักมวยที่ชนะน็อกเอาท์โอ้โหครับ เป็นไงเป็นกันแล้วครับสายชน โอ้ยครับโดนเข้าไปชุดนี้มา อ่อนลงไปเห็นได้ชัดเลยครับสายชน ความแรงของรักนิรันดร์ครับศิษย์เอกของหมวดรันสารคามให้กำลังใจอยู่ที่สารคามนะครับตอนนี้ คงจะดูกันเยอะนะครับให้ความหวังกับเด็กคนนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ สายลำตัว สายชน แม่ครับร่างกายครับอยู่ที่ร่างกายครับเพราะว่าสายชนนั้นไปที่35แล้วครับ รักนิรันดร์22ครับโอ้โหอัดไปทีนึงครับแม่ สายลำตัว สายชนจะโต้ครับ อัดขวาเข้าไปซ้ายครับสายชนเอ้าอยู่ที่หัวใจแล้วครับตอนนี้ ความเก๋าแลกกับความสดครับเดินชนเลยครับสายชนอัดซ้ายเข้าไปทีหนึ่ง รักนิรันดร์คืนมา ต่อยกันมันมากครับคู่นี้ ไทยเจอไทยครับโอ้โหกระโดดต่อยเลยครับรักนิรันดร์สายชน โยกหลบโยกหลบเอ้า คืนได้ไหมนะครับสายชนฮุกเอาประคัดขวาเข้าไป ต่อยขวาไม่เข้าครับโอ้โหมันมากครับยกนี้ แลกกันตั้งแต่ต้นยกกลางยกมาถึงปลายยกแล้วครับ
โอ้โหแลกกันเหมือนเป็นนักมวยคนละชาติแต่วันนี้นักมวยไทยด้วยกันนะครับ เรื่องของเกมกีฬา สู้กันถึงที่สุดเลยครับ ทิ้งขวาฮุกซ้ายโอ้โหมา สายชนก็สู้ อายุต่างห่างกันมากกว่าหนึ่งรอบอ้าวกดตรงนี้ไม่ได้โดนหมัดไม่ได้โดนอาวุธอะไรนะครับล้มลงไปลุกช้าด้วยครับโอ้โห
โอ้โห
เมื่อนี้ถ้าเป็นมวยไทยนี่ถือว่าเสียรูปเสียเหลี่ยมครับ
ใช่ครับหัวเข้ามัมลงไปเลยนะครับ เอาขึ้นมาใหม่ครับรักนิรันดร์ได้โอกาสทองครับเข้าไปย้ำหมัดชุดใหญ่เลยครับชุดนี้หมดยกพอดีครับโอ้โห
ชมกันต่อนะครับศึกมหากุศล M150 ถล่มบัลลังก์โลกจากจังหวัดเชียงใหม่ผลการชกนะครับเป็นนักมวย มุมแดงครับรักนิรันดร์หมวดรันสารคามครับชนะคะแนนสายชนอ.อ้วนสุวรรณ ก็แลกกันสนุกนะครับมวยไทยพบกันเอง เป็นรักนิรันดร์นะครับ
เพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อน ชูมือใหม่
ชนะคะแนนได้
จานไหนชูมือครับ เดี๋ยวชูมือใหม่
ยังมีมวย
รอก่อนนะครับรอชูนะ
ให้ติดตามชมนะครับ ผู้ให้การสนับสนุน เราพักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับชมโฆษณาสวยๆเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้รักนิรันดร์นะครับหมวดรันสารคามก็เป็นผู้ชนะนะครับกรรมการชูมือเลยครับ